มาแล้ว
มาแล้วของน้องเมคามาแล้วครับ โอ้
อะไรไม่ค่าสั่งอะไรน่ะ
มักกะโรนี
มักกะโรนีผักซอส ผัดซอสอะไรลูกมะเขือเท
ลองชิมดู
ศ ลองกินดู น่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลยดูดิดูดิอยากกินไหม เดี๋ยวอาฟเดี๋ยวอาฟ
อันนี้ฟิเล่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูภาพรวมอาหารบนโต๊ะอีกทีนะคะ
เอาไว้ได้
ฟิเลมิยอง ของพี่ป๊อปอะไรคะ
นิดหน่อย
ลิปอายจ้ะ ของพี่ต้องปลาป่น
ปลาป่น สปาเกตตี้ขี้เมาโอ้ ไอ้สเต็กปลากระพง อ่ะเป็นปลากระป๋องก็มีอ่ะ ไม่เอา
ไม่เอาหรอ
ไม่หิวเหรอ
แล้วอันเนี้ย ค่ะถูกใจมากครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง แต่น้องเมคาไม่ได้สนใจคาเฟ่ น้องเมคาสนใจมอมอพ่อต่องไม่พาลูกไปถนน โอ้ยแม่แม่เสียว จะไปดูเหรอลูก ไม่มีรถใช่ไหม น้องเมคาสนใจสิ่งที่อยู่ข้างนอก ข้างนอกร้านคาเฟ่
เขากั้นไว้แล้วไม่ได้เขา
ไม่ได้นะลูกไม่ได้ นั่นก็คือพี่มอมอ พี่มอมอ กับพี่อะไร พี่เป็ดเหรอ
มอมอสปีดเนาะแม่เข้ามากับแม่แม่ระวัง
อ๋อ
ไม่ได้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 
ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้ไปไม่ได้
เขากั้นไว้เดี๋ยวมอมอมา
อืม เข้าข้างในกันดีกว่าไหมครับ ร้านคาเฟ่รอเราอยู่ มา
ครับ ถ้าเป็นแบบนี้
โอ้งี้งี้โอ้ยโอ้ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
คนหรือของ
ทั้งคู่ ดูลูกด้วย ลูกจะสู้กับแมลงอยู่โน่น ไกจูโน่น
อ่าขอบคุณ
นั่งอยู่ในร้านคาเฟ่ ร้านขามสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นั่งกับพื้น นี่ก็ อืม อันนี้เมคาชอบกินสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแม่แม่ทำให้ครับ
วางแมงวนเด้อเป้เองนะ
แมงวน แมงวน แมงวนคือแมงวันครับ
อืม
ไม่ใช่แมงวนเขาเรียกแมงงน
อ่ะฮะ แมงอะไรนะ แมงวนแมงวนอ่ะ
อ่ะครูลองเอาของครูมาเสียบต่อง
อร่อยไหมอ่ะ คิดนาน คิดนาน ระวังแมง
ที่แม่ค้ากินก็คือ
แมงงง แมงงนเหรอ
ชาเขียวชีส
ไหนไหนไหนนี่เหรอ ชีสเหรอ มาเดี๋ยวแม่แม่ลอง
ชาเขียวชีสเค้ก
อ๋อ ชีส
ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะไหมคะเนาะ
เค้กแต่ชิมดูก่อนว่ามันลำก่อนจะได้สั่ง
อืมอร่อย
ยังไม่ได้คนเลย
อืม
ไปสั่งเหมือนเดิมถ้ามันมาลำ
อร่อยอ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้
มันจะจางอยู่
เอาเอาสีเอาสีส้ม
บรรยากาศทุกอย่างดีมากเลยเหมือนอาหารร้านอาหารญี่ปุ่นร้านคาเฟ่ญี่ปุ่นยกเว้น
สตรอเบอรี่ ปันเข้าไปเลือกกับพ่อก็ได้ป่ะปันจะเอาอะไร
แมงวัน
ไม่ข้างนอกเฉยๆ
เนาะอ่ะ
หาไปละไปหมดแล้ว
มันต้องไปละ
เอาน้ำนะ
อืมป๊าป๊าไม่ต้องกินป๊าป๊าเป็นตากล้องเนาะ อืม
ใส่หน้ากากก่อนปันใส่หน้ากากเองแล้วไปเลือก
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยนั่งนิดนึงเขาบอกว่าเป็น signature ใช่ไหมคะพ่อต๋องเรียกว่าอะไรคะทำท่าเหมือนเชฟดิต้องทำแบบนี้
แบมบู ขี้มือ
เออ
แบมบูมัทฉะ
ส่วนลูกกินชาเขียวโอ้แม่เจ้า
เออ
โอ้แม่เจ้าคืนนี้เราจะหลับไหมแต่แม่ช่วยสอนจิ้มนี่อย่างนี้จิ้มซ่อมจึ๊กอ่ะขึ้นไป ขึ้นไป
ย่ากินชาเขียวแบมบูกับย่า
โอ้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  งำด้วยโอ้
ชิมไหมอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
เดี๋ยวใครชิมมั่ง
ของฟันก็อร่อยแต่หวาน
โอ้ โอ้ โอ้
แกนตามา
โอ้ อ่ะมันไม่ทำให้มันไม่ทำให้เอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ตั้งแต่โควิดที่มาขึ้นตาเนี่ย
อ่ะ
โควิดขึ้นตา
อันนี้อ่ะจิ้มใหม่จิ้มใหม่จิ้มใหม่ อ่ะจิ้มใหม่เอ้ยช้อนนี้อันเนี้ยอ่ะ
ได้ ได้ได้
อืมโอ้ชาเขียวเต็มปากร้านนี้เป็นไงบ้างพ่อต๋อง
อร่อยอันนี้ก็อร่อย
นี่อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยไหมไม่ค่ะอร่อยไหมเอานี่ไหม
อร่อยทุกอย่างนะ
แต่ว่ามีอยู่ไหมอ่ะ
อร่อยทั้งครอบครัวนะคะลูกเด็กเล็กแดง ปู่ย่าตายาย
ของปันอร่อยเนอะ
อร่อยตั้งแต่อายุหนึ่งขวบยันเจ็ดสิบขวบ
เปื้อนแล้วหลอด
เออเว้ยเว้ย
อะ อะเออเอาเลยเอาเลยอะอะ
ไอหลอดมันเปื้อนชาเขียว
นิดเดียวเอง ตัวนิดเดียว
กินไปแล้วอ่ะ
มีเนื้อ
มันเหมือนเป็น
ใช่แมลงวัน
มีชิฟฟ่อนอะไรไม่รู้ข้างล่าง
น้ำมันเดี๋ยวแม่ทำให้ อืมมาแล้วอร่อยอ่ะ ป๊อกกินไหม อ่ะ
ดูหน้านี่ดูหน้า
อืมอร่อยเหรอลูก
อันนี้มันเป็น
หน้าตาเป็นอะไรเนี่ยเนาะ
ถ่ายรูปอะไรอะ
มันเหมือนมันขึ้นเป็นสองสามเม็ดอ่ะ
อย่าอย่าห้ามทัก
ทำกันเออป๊อป
ทักเดี๋ยวนี้
น้องเมคาชอบเอามือขยี้ตาเป็นเม็ดอ่ะนะลูกนะ
ครับ
ป้าไป
เมื่อมีแต่คนไม่ยอมกลับบ้านมัวแต่ดูมอมอใช่ไหม
มอมอครับมอ
มอมออย่างเดียวมอมอ มอมอ โอ้ตายแล้ว น้องเมคาอยากไปดูมอมอใกล้ๆแล้วมอมออยู่ตรงนู้นนู่น นะมีคนได้ดูมอมอสมใจไปยืนดูตรงนู้นเนาะ แล้วครับลูก
เข้าสู่วงเวียน
เข้าสู่วงเวียนซะด้วย Mövenpick ครับผมเมคาที่พักเราทำไมมันดูอลังการอย่างนี้ล่ะลูก
ฉันเป็นจอดแล้ว
Mövenpick
จอด
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชายติดต่ออะไรครับ
มาเข้าพักครับ
เช็คอินนะครับ
ใช่ครับ
ด้านบนปราสาทได้เลยนะครับ
ได้ครับ
เขาบอกขอเรียนเชิญด้านบนปราสาท โอ้ my god นี่เราจะเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงกันใช่ไหมเนี่ยลูก แม่ใส่ชุดกางเกงขาสั้นมาเด้อ โอ้ นี่ อ่ะ พ่อครับ แม่อยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ครับ ขับแบบวนเข้าปราสาทหน่อยเร็ว ลูกจะกระชากโทรศัพท์อย่าเพิ่ง แม่ค่ะแม่ค่ะอากาศดีมากเลยวันนี้มายืนมาตักแม่มายืนมาตักแม่มายืนมาตักแม่ มายืนมาตักแม่วู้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  อากาศดีไหมปราสาทอยู่ข้างหน้า เราเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงดิสนีย์ อู้วู้วู้วู้ นี่ไหมคะนี่ปราสาท จึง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 เขาบอกให้วนไหนอะพ่อ วนซ้ายแล้วก็ขึ้นขวา แม่คะบอกย่าบอกย่าบอกย่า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 มือถือแม่ มือถือแม่ มือถือแม่ แม่จะไปเข้าปราสาทดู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 เด็กน้อย ดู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  เพลงอะไรของแม่เนี่ย ดีใจไหมครับโอ้ยมีคนทักเมกาด้วย ครับเขาเรียนเชิญจอข้างหน้าแล้วลูก ถึงปราสาทแล้วเจ้าชายเมคามาถึงละ มาถึงวังแล้ว
เช็คอินครับ
เช็คอินนะครับ เตรียมบัตรประชาชนทุกท่านเลยนะครับ สัมภาระยังไม่ต้องเอาลงนะครับ
น้องไม่มีบัตรประชาชนครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้เขาให้แจกช็อกโกแลตฟรีนะคะในช่วงโมง
เฉพาะวันเสาร์
ช็อกโกแลต เขาเสาร์เหรอ
ใช่
งั้นแม่คะจะกินช็อกโกแลตไหมอะลูก
ไหมคะกินไหมช็อกโกแลตอะอเมริกา
เดี๋ยวย่าตักดีกว่าเดี๋ยวเราดู
สั่งเลย
ลงไม่ได้เดี๋ยวลงแล้วหนูก็วิ่งไปที่อื่นแล้วแม่แม่วิ่งไล่จับไม่ทัน เราไปวิ่งไปที่อื่นแล้วแม่แม่วิ่งไล่จับไม่ทัน
อ่าเราอะไปไหนเราดู
ตอนนี้เราจะเตรียมวิ่งอย่างเดียว
ดูท่าอะไรนะ ดูท่าอะไรเราเนี่ย ฮะ นี่ไงใส่ถุงมือหยิบได้เลย มาแล้วครับ chocolate time กินทุกอย่างเลยแล้วว่า
กินทุกอย่างแล้วมือสะอาดไหมเนี่ย
แล้วคืนนี้จะออกไหมเนี่ยเออ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เช็ดมือยังอะ
คืนนี้จะนอนไหมน่ะ
ทั้งช็อกโกแลตทั้งชาเขียว
เออสบายใจแล้ว
ทำใจละ สบายละคืนนี้
ดูพ่อต๋องบายบายพ่อต๋อง
แม่เป้กับน้องเมคาก็นั่งรถกอล์ฟมานำขบวนมาเลยรถขับกันมาตามกันมาอีกสองคันนะคะ ย่าก็นั่งนี่ด้วย เราเป็นบ้านพักของเราเป็นสามห้องนอนนะ น่าจะเป็นแถบแถบโซนนี้เนี่ยแหละดูซิหลังไหนจะเป็นของเรา อ่าถึงบ้านเราแล้ว ไปลูกไปเราลงกันที่เรามาพักที่ Mövenpick นะคะสามห้องนอน นี่นะคะจะพาไปดูห้องพักข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ค่ะ นำทัวร์หน่อยสินำทัวร์กับย่าไปดูห้องพักเราหน่อยสิบ้านเป็นหลัง ไหนดูสิเดินนำไปเลยครับพาเข้าไปดูหน่อย
เข้าก็หน้าก็จอด
แม่ค้ามาถอดรองเท้าก่อนโอ้ แม่ค้ามาถอดรองเท้าก่อน ไป นี่คือที่พักของเรานะคะเข้ามาก็เจอเป็นห้องรับแขกเลย โห ใช้ได้เลยนะคะ สูงทีละเพดาน แล้วก็ตรงนี้เป็น โต๊ะกินข้าวเหรอแล้วก็โซนครัวตรงนี้อ่าไปดูตรงนู้นซิมีอะไรบ้าง ตรงซ้ายขวาเป็นอะไรคะพี่ต้องห้องพัก ห้องพักอ๋อ โอ้ยโดนแล้วโดนเด็กๆเขาโอ้โอ้ โอ้ย ห้องพักอ่าหนึ่งห้องที่หนึ่ง มีห้องน้ำในตัวนะคะ อ่าเราไปดูอีกห้องพักอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งเป็นยังไงบ้าง อันนี้ห้องที่สองก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ห้องที่สามโอ้ห้องนี้ดูท่าทางใหญ่ๆห้องนี้ใหญ่นะเนี่ยกว้างเชียว โอ้ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะของที่พักนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยอ่ะ ลูกชายผู้ไม่ชอบให้มีเศษอะไรติดเท้า พักเช็ดเท้าทุกรอบเลยขนาดใส่รองเท้าเนี่ยนะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ มันมีอะไรติดอยู่ในรองเท้าเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ย
ฮะ มันมีหินมีทรายเหรอลูก
ทรายอ่ะ อืม
โอ้ดึงหลายรอบแล้วยังไม่หมดอีกเหรอครับ ประตูข้างนี้เปิดไม่ได้
เขาล็อกข้างล่างหรือเปล่า
ตอนนี้ประมาณช่วงเจ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่คือส่วนหลังบ้านของเราค่ะ ชื่อชื่อ มีมุมก่อสร้างนิดนึงนะคะ แต่บรรยากาศดีมากค่ะ สดชื่นแจ่มใสมากเลย เช้าวันอาทิตย์ที่ มูเวนพีก ไปดูลูกๆกันดีกว่าข้างในเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปดู เช้านี้ลูกๆเป็นไงบ้าง โอ้เขาจะไปกินข้าวเช้ากันแล้ว ทุกคนพร้อมแล้วจะไปกินข้าวเช้ากันแล้วจะเด็กๆจะไปเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้าที่มูเวนพิกเป็นยังไงนะคะ ไปกันดีกว่า
I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion. I need more. I'm not your ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, no.
บินสิทำท่าบินสิครับ ว้า เฮลิคอปเตอร์เป็นยังไงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์บินยังไง อ่าน่าน่า
เดี๋ยวไม่ต้องจะเอาบินแล้วนั่น
บรรยากาศดีมากนะคะ อากาศเย็นๆด้วย อันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นกัน
ขี่ม้าด้วยไหมคะไหมคะอยากขี่ม้า
มีขี่ม้าด้วยนะคะ แล้วก็มีสวนสัตว์ ตรงแถบตรงนู้นให้เดินไปดูสวนสัตว์เล็กๆด้วยนะคะ ป๊าป๊าลงน้ำแล้วเดี๋ยวมาดูเลยค่ะลงน้ำสิ อีอีอ่ะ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 เออ ยังไม่เป็นไงเป็นไงจับ
I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to.
หนูนะอยู่นี่นะ
Oh, I'm starting to get bored,
ค่ะ Cafe and Restaurant ใช่ไหมคะป๋อง ปิดท้ายนะคะ โอ้
เอานั่งในดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ชื่อร้าน Timber Tale อ่ะเขาให้เราขึ้นมาชั้นสองไป
ทำอะไรกันอ่ะ ไปกาทำอะไรล่ะ แม่ทำอะไรกันอ่ะ
ป้อนข้าวค่ะ
I'll be just fine. So tell me, The move. I can't do this anymore. Need something new, new.
มาดูกันนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ร้านนี้แนะนำเหมือนกันนะ อาหารใต้อาหารใต้แนะนำเกลี้ยง โอ้โห before after นี่คือภาพ after เกลี้ยงเลยค่ะ เกลี้ยงเกลี้ยงจานเกลี้ยงโต๊ะเกลี้ยงทุกอย่าง เออ ใส่ทำไม ใส่อยู่คนเดียว แล้วเราจะกำลังจะตามมาด้วยของหวาน เดี๋ยวเรามาดูของหวานกันอีกทีนะพ่อเนาะ ใช่ไหมพ่อ อยู่ข้างหลัง โอ้ย ดูดีอ่ะ โอ้ยหน้าแม่มันใหญ่อย่างนั้นอ่ะ ชื่อร้าน Timber Tale Timber Tale วิวดูอยู่อยู่ข้างหลัง เออ ร้าน ร้านชื่อร้าน ไหนล่ะพ่อ ไม่มี ชื่อร้านอะไรพ่อ เขาก็ว่า Timber Tale ค่ะ เดี๋ยวรอดูของหวานว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby.